วันที่ 30 มิถุนายน 2568 นางยศวรรณ กองกมุต นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่ามอบหมายให้นายแสงพล ปุญญรัตโนไทย รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในตำบลเมืองเก่า ประจำปี 2568 ในหัวข้อการป้องกันโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และรู้ทันพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้า ภายในงานได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ และพนักงานเทศบาลเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง พร้อมด้วยเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในพื้นที่ ได้แก่ โรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่น โรงเรียนบ้านกุดกว้างประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านสะอาด โรงเรียนบ้านดอนบม เข้าร่วมอบรมรวมกว่า 100 คน ในโอกาสนี้นางยศวรรณ กองกมุต นายกเทศมนตรีได้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้ารับการอบรม คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเมืองเก่า เล็งเห็นถึงความสำคัญของการป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในกลุ่มเด็กและเยาวชน จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์หลัก ได้แก่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันและลดปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ในกลุ่มเด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันและลดปัญหาด้านสารเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า และเพื่อคัดเลือกคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลเมืองเก่า โครงการนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการร่วมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับเด็กและเยาวชนในตำบลเมืองเก่าของเรา
เรียนท่านเลขานุการ ท่านปลัดเทศบาล ท่านรองปลัดเทศบาล คณะครูผู้สังเกตการณ์ทีมวิทยากร เด็กและเยาวชนตำบลเมืองเก่า เจ้าหน้าที่เทศบาลและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิด โครงการฝึกอบรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในตำบลเมืองเก่า ประจำปีงบประมาณ 2568 และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมในวันนี้ พวกเราได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาอันสำคัญ นั่นคือการปิดโครงการ ฝึกอบรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในตำบลเมืองเก่า ประจำปีงบประมาณ 2568 อย่างเป็นทางการ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่น้องๆ เด็กและเยาวชนทุกคนที่ได้เข้ามารับการอบรม ตลอดระยะเวลา1วันนี้ ทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างระมัดระวังและมีสติ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ดิฉันขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่า มาถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเทคนิคต่างๆ อย่างเต็มที่ทำให้การฝึกอบรมของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ที่ได้ให้ความสนใจและร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความตั้งใจทำให้บรรยากาศการอบรมเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ได้ความรู้กลับไป และขอแสดงความยินดีกับคณะบริหารสภาเด็ก และเยาวชนเทศบาลตำบลเมืองเก่าทุกคนนะคะ ที่ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆ เลือกพวกเราขึ้นมาเป็นตัวแทนเด็ก และเยาวชนในตำบลเมืองเก่าของเรา ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สมกับที่เพื่อนๆได้ไว้วางใจ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้ สมดังใจปรารถนาทุกประการ และขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอปิดโครงการฝึกอบรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก และเยาวชนในตำบลเมืองเก่า ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่าท่านยศวรรณกองกมลนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาปิดโครงการ พัฒนาฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนนะคะ